สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านกลางพยอมนะครับ กันก็มีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟังครับ ขอเชิญไปติดตามที่ Kankrao-hom Channel ได้เลยนะครับ
ด้วยเหรอถือด้วยนะ
นั่นแหละเอาไปเหยียบไปนู่นนู่นนู่นไปหาหลวงพ่อ
วางพานใช่ไหม
มามามา
วางพานวางพาน
นี่หันหน้ามาหันหน้ามาทางนี้
ไปยังคืองามถึง
เอาใบนั้นมาด้วย
คุณถ่ายภาพนิ่งหน่อย พ่อจะถ่ายวิดีโออย่างเดียวนะ
ใบนี้ก็ได้ใบเงินทองใบ ตกลาบ
เอาคุกเข่าขึ้น
คุกเข่าคุกเข่าลูกนะคุกเข่าพนม
แล้วอุ้มนี่
เออ
ได้ตรงไหนได้ได้ตั้งขา ขยับมาเออเออหันหันอย่างนี้ก็ได้เอาพ่อจะจะถ่ายดูได้
จะต่อจะต่อไป
เออ จิตตั้งใจ บวช เป็นบุญเป็นกุศล แล้วก็จะเป็นคน สงบ เป็นคนดี ทำอะไรก็ประสบผลสำเร็จ ดึงพ่อดึงแม่ขึ้นสวรรค์แล้วทีนี้ เอาเดินไปหาคุณยาย
เจตนาเนี่ยมา มาดึงคุณยาดึงคุณตาคุณยายก่อน
เดินไปเลย
ไปหาคุณตาก่อน
แยกก่อนก็ได้
นั่งลง
เขาลง
เออ
ใครจะถ่ายถ่ายนะไม่ไม่นะถ่ายวิดีโออย่างเดียวนะ อยากได้ภาพนิ่งถ่ายเอา
สาศีลน้ำหลวงพ่อเด้อลูกเด้อ หลานต้องเป็นคนหูเด้อ
โอ้ยมาเก่งเดี๋ยวผมละ
ใหญ่มากเลยเก่งสิเด้อ
โอ้ยใจสูเนาะว่าเนาะคนเก่งคือยัง โอ้ ลง น้องปูลูกหลาเด้อ
ไปหาปลาหาลุงไป
หาป้าหาลุงไปไป
อย่าได้บวชเรียนเลย
ลุกขึ้นก็ได้
ลูกยางเลยลูกลูกยางเลยมันเจ็บของเขา
เออนั่งที่เดียวทีนี้ให้
อยู่บนเก่าเลยป่ะนี่บ่ต้องลุก
เดี๋ยวเก้า เดี๋ยวเก้า
เอาเอาเอาผมอยู่
ท้ายก่อนเออนี่
ของบ่จับเลย
โดนดอก
ตั้งใจสมาธินั่น
คิดหลักเนาะ
สมาธินั่นทำอะไร ไปกินข้าวหาเรื่องทำเรื่องเรื่อง
ทำไมทำหน้าแบบนั้นอะทำหน้าดีๆหน่อย
เงยหน้าขึ้นลูกเงยหน้า
แม่มาแม่มาเออแม่มา
เออท้ายท้ายตรงนี้
ลูก
คิดเท่เลยว่ะ
เอาหนึ่งสอง
โอ้เท่
จับตรง
พ่อจะเอาตรงไหนดีนะ
มันนั่น
เอาไหนดี
จะจับก้น
กันเกาจับพานตรง
จับพานตรงคอตรงนี้ลูกตรงนี้ครับ ตรงคอเออตรงนี้
เอาจองกี่ดื้อมันบ่
จองกี่เดือนเลยจองกี่เดือน
เอาจองกี่ดื้ออ๋อ
ว้าจุ๊บเลย
เอออ่าโอเค
จุ๊บเนี่ย
อ่า เดี๋ยว ตาที่โกนผมนี่ก่อน ไปโกนผมหลวงตา
ไปโกนผมไป
มันไกล
ถ้าผู้อื่นโกนน่าสิน่าสิหัวแป้วหลายครับ <laughs> ผู้รบกวน
เอาวางไว้นี่ เดี๋ยวไปเอาน้ำใส่ ผมก่อนไป
น้ำใส่ผมไปน้ำใส่ผมเลย
เสือปะ ผ้า
ถือมาผากโงก้นมาหลุก
<laughs>
ลูกเลยโอ้โหเรื่องเลย
สักกะลิน กะลิน
กำลัง เอาเลยฟอกไม่ต้องเยอะหรอก หลวงพ่อพระครูมาเตรียมโกนให้แล้วนี่ หาผู้อื่นโกนนี่แป้วหัวแป้วแท้ หลวงพ่อ เมตตาโกนให้เองเลยนะครับ เป็นสิทธิพิเศษ
เงยหน้าขึ้น
แต่เอาผ้านเนี่ยมาเก็บเอาผม เก็บเหรอ นี่จะกระจีไม่เป็นไร
ก้มหัวลงสิลูกเดี๋ยวได้ตึงๆเออ
โอ้โกนออกคืองามแท้หัวนี่ เพราะว่าบวชตลอดสมอนี่ฮะ
ใหญ่อยู่
เบิ่งเบิ่งปกติแม่เพิ่นบ่ให้คุยเรื่องบวชมาเลยนะครับเพราะว่า
เนาะ
เพิ่นเบิ่งเล็บมือเล็บตีนแล้วเพิ่นว่าย้านลูกบวชบ่สึกเพิ่นว่า
ลูกใต้บวชเป็นพระตัวแห่งดี
ครับ บวช จูงปู่ย่าตายายพ่อแม่ลุงป้า ตอนเก่าเนาะ ก็อีกนิดนึง
ห้างอน
บู
โอ้
ใช่ไหมเพิ่นถามว่ากันเกาจะต้องเลี้ยงเรียก
อืม
เนี่ยแม่ก็
เณรพี่เลี้ยงประโยคแปดคนเด้อเนี่ย
เน้นพี่ว่าอะไร เดี๋ยวก็หายหรอกลูกตรงนั้นน่ะ
เรียกเณรพี่เลี้ยงว่าพี่เณร
อย่าทำคิ้วย่นสิลูก
ส่วน หลวงพ่อก็เรียกว่าหลวงพ่อนะลูก
อย่าทำคิ้วย่นอย่าหยีตาทำธรรมดามันไม่เป็นไรลูก
ทำทำทำธรรมดาธรรมดา
ทำธรรมดาครับ
วันนี้กันเกลาได้รับเมตตาจากหลวงพ่อพระครู ญาณาภิรัตน์นะครับ เจ้าวาดวัด โนนค้อ เป็นผู้ปลงผมให้เลยนะครับ กันเกลาครับ กันเกลา อุทิศส่วนกุศลให้ ยาคำกับพี่ปามด้วยนะ สาธุหน่อย
พูดจังไหนลูก
เอาสิเป็นอย่างเนาะ
แกทุกครับ
ได้อยู่ น้องปามเสียมือได้คือปู่
เอ่อ ปีไหน ก็ไหนตุลา
อ๋อ
ตุลาวันที่ยี่สิบเอ็ด
เพิ่นเกิดก่อนแน่เนาะ
ไป
ไอ้ปามเสียหาหาบ่
แม่น
นะฮะอ๋อ
กันเก่าเกิดแล้ว
อืม พี่ได้จุ๊บหรือเปล่าไม่รู้
จูบแล้วไปอยู่โรงพยาบาลอยู่เนาะ
อ๋อบ่
แม่นไปนอนไปเฝ้าอยู่โรงพยาบาล
เอ อ คนเก่งเนี่ยนี่คนเก่ง อ่ะโกนผมเรียบร้อยละ
หมุนสิ
เดี๋ยวไป อาบน้ำเลย
ถอดเสื้ออ่อน
ขอบคุณที่ทุกคนติดตามช่องกันเกาหอม Channel ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ฝาก ติดตามคลิปต่อๆไปของของกันเกาหอม Channel ด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ